เขาจูบกันเหรอ น่ารักมาก แฟนกันมาก สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Nuania เย้ คลิปนี้นะคะเนียจะมาทำคลิปเนียจะไม่เขิน EP 3ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่ดูกันแล้วก็ชอบนะคะสำหรับเนียจะไม่เขินนะคะดีใจที่ทุกคนชอบนะคะแล้วก็น้องๆคอมเมนต์ให้ไปทำเรือนั้นเรือนี้กันเยอะมากๆเลยนะคะเนี่ยก็เลยมีโอกาสนะคะได้มาทำ EP 3นะคะขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะที่ชอบนะคะนี่ดีใจมากๆเลยที่ได้ทำมาจนถึง EP 3แล้วและ EP 3ของเรานะคะเนียจะลองไปลงเรือนะคะYOONMINค่ะ ซึ่งปกตินะคะเนี่ยอยู่เรือกุ๊กวีนะคะทุกคนมีแต่คนคอมเมนต์ว่าแบบอยากให้ทำเรือYOONMIN YOONMIN YOONMIN คอมเมนต์เป็น top comment นะคะติดอันดับหนึ่งเลยเนี่ยก็เลยเลือกเรือYOONMINมานะคะทุกคนรอดูท้ายคลิปนะคะทุกคนวันนี้นะคะเนี่ยจะประกาศทำ EP 4จะเป็นเรืออะไรนะคะรอดูได้เลยค่ะทุกคนตอนนี้นะคะมาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะทุกคนบอกเลยว่าทุกคลิปนะคะของเนี่ยจะไม่เขินนะคะจะมีสิ่งนี้ค่ะทุกคน ว่าแล้วก็ดมก่อนเลยนะคะทุกคนไม่รอช้าเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าทุกคนไปลองลงเรือYOONMINกันคลิปแรกนะคะน้องบอกว่าเตรียมยาดมไว้เลยนะคะพี่เนีย เตรียมยาดมแล้วค่ะไปค่ะเราคลิปแรกนะคะ แค่คลิปแรกก็แบบขนลุกมากคือแบบเมื่อกี้พยายามจะไม่เขินมากเขาแบบ คลิปแรกก็โหดเลยนะคะสำหรับเรือนี้โอเคไปคลิป2กันนะคะทุกคนคลิป2นะคะอันนี้เขินแก้มแตกแล้วค่ะไปค่ะ หัวชนเป้าเต็มๆเลยน่ารักจังคู่นี้ ห้ามเขินห้ามเขินห้ามเขินเนี่ยจะพยายามไม่เขินระหว่างดูวิดีโอไว้ทุกคนแต่ว่าจะมาเขินที่หลังอะไรอย่างนี้ถือว่าไม่นับไหม ไปคลิปที่3กันต่อนะคะทุกคนต้องดูแล้วค่ะพี่เนี้ยเขินหน้าแดงจะไม่เขินค่ะ เขาจูบกันเหรอถามจริง อ๋อใช่ค่ะมันคือมุมกล้องแต่สำหรับอีนี่กำลังจะตายมุมกล้องยังไงทำไมมันถึงได้แบบเหมือนจูบกันขนาดนั้นจับหูกันแล้วก็จูบด้วยอะ คู่นี้น่ารักจังเลยอะบอกเลยว่าสำหรับคลิปนี้นะคะสาววายคงแบบ <gasps> มุมกล้องก็จริงนะแต่มันเหมือนจูบกันจริงๆแหละเพราะว่าแบบการขยับปากการจับหูอะไรอย่างเงี้ยมัน ใช่มากคลิปที่4ค่ะทุกคนหวานจนผึ้งเกาะ YOONMIN นะคะเป็นคู่ที่น่ารักมากๆเลยนะมี moment แบบเห็นแล้วอยากมีแฟน ความสายตาที่มองกันความหึงหวงกันอะไรอย่างเงี้ยจะมีแบบ moment นั้นที่แบบน่ารักนะคะเนี่ยก็โอเคกับเรือนี้อยู่เหมือนกันนะย้ายเรือไหมถามว่าย้ายเรือไหมยังไม่ย้ายนะเรือนี้เราก็ FC นะน่ารักเรือกุ๊กวีเลยรู้สึกว่าแบบเนี่ยชอบวีมากชอบกุ๊กมากก็เลยแบบ คืออะไรอย่างเงี้ยเนี่ยรู้สึกว่าเรือนี้แบบน่ารักกุ้งกิ้งมุ้งมิ้งแล้วก็แบบดูรักกันห่วงกันดูเป็นแบบดูเป็นแฟนกันจริงๆอะไปต่อกันค่ะทุกคนสำหรับคลิปที่5นะคะเอาหัวมาชนกันขนาดนี้สิงร่างกันเลยเถอะ ไปค่ะ เอ็นดู น่ารักเอาหัวชนกันก่อนทำกับข้าวคือมันคือการ skinship ที่แท้จริงทุกคนนี่น่ารักมีมากเลยชอบ น่ารักมากผู้ชายเกาหลีมีความ skinship สูงมากน่ารักมากทุกคน ไปค่ะต่อกันเถอะคลิปที่6นะคะทุกคนยายแท้ ship YOONMIN ปะเนี่ยพี่วีของเราก็มานะคะทุกคนไปค่ะเริ่ม วีน่ารัก วีน่ารัก YOONMIN ก็น่ารักวีก็น่ารักน่ารักทุกคนเลยบางท่านน่ารักทุกคนไปค่ะคลิปต่อไปกันเถอะทุกคนถึงเขาแหละ เริ่ม ตอนแรกก็ทนไหวนะทุกคนแต่ว่าซีนที่แบบเต้นด้วยกันชุดแดงแล้วแบบเหมือนจะแบบจูบกันอยู่แล้วคือแบบ น่ารักมิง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 มากต้องไหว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 ที่8ค่ะเนียนดีจริงๆเนียนเก่งป้าคู่นี้ คู่นี้น่าเอ็นดูมากเกยคอกันกอดกันจากด้านหลังเขาชอบมองกันมัน puppy love ใสๆกุ้งกิ้งมุ้งมิ้งมากเลยเอ็นดูเอ็นดูเรือนี้มาก ไปค่ะคลิปต่อไปคลิปที่9นะคะทุกคน feel แบบเอ็นดูแฟนตัวเอง
날이 적당해서. 네, 아미의 네, 우리 아미 여러분들뿐만 아니라 네.
จะเขินเพราะเสียงจีมินเนี่ยเป็นคนชอบเสียงจีมินมากเสียงจีมินแบบมีเสน่ห์มากสำหรับคลิปนี้นะคะเนี่ยชอบสายตาของชูก้าเวลามองจีมินมากๆเลยอะเหมือนแฟนกันจริงๆอะทุกคนสายตาที่เขามองกันอะแฟนกันมากไปค่ะไปต่อคลิปสุดท้ายนะคะสำหรับเรือYOONMINนะคะทุกคน เนี่ยชอบความที่เขาแบบเอาขาเกยกันเอาหน้าเกยกันเอาแบบกอดจากด้านหลังอะไรอย่างเงี้ยน่ารักจบแล้วนะคะสำหรับคลิปเรือYOONMINนะคะทุกคนทั้งหมด10คลิปด้วยความที่ว่าเนี่ยไม่ได้เป็นเมนของทั้งจีมินแล้วก็ชูก้านะคะแต่ว่าส่วนตัวแล้วนะคะเนี่ยชอบเสียงของจีมินมากๆนะคะเพราะว่าเนี่ยชอบฟังเพลงฟิลเตอร์ของจีมินมากๆ วันหนึ่งฟังเป็นร้อยครั้งเลยจริงๆคือชอบเสียงจีมินอยู่แล้วนะคะแล้วก็พอดูแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเนี่ยชอบ moment เวลาเขาแบบมองกันเวลาเขาหึงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคู่นี้น่ารักน่าเอ็นดูมากสำหรับเรือนี้ก็จะประมาณนี้นะคะเนี่ยจะประกาศทำเรือต่อไปกันเลยดีกว่านะคะทุกคนซึ่งเรือต่อไปนะคะก็จะไม่พ้นเรืออะไรเลยนะคะน้องๆคอมเมนต์มาว่ามีเรือYOONMINแล้วก็ต้องมีเรือทำจากน้ำจินนั่นเองนะคะทุกคน สำหรับ EP 4 นะคะที่จะทำเรือนำจินนะคะทุกคน EP 5 นะคะเนี่ยว่าจะกลับไปทำเรือกุ๊กวีอีกรอบหนึ่งนะคะเพราะรู้สึกว่าเนี่ยค่อนข้างจะเขินหนักกับเรือกุ๊กวีนะคะทุกคนบางคนอยากเห็น reaction เนี่ยเขินๆมากๆก็เลยอยากจะลองไปทำเรือกุ๊กวีใหม่นะคะแต่ว่าสำหรับ EP 4 นะคะขอทำเรือนำจินก่อนละกันนะคะทุกคนซึ่งเนี่ยก็ชอบ RM เหมือนกันนะคะเพราะ RM เป็นผู้ชายที่น่ารักดูอบอุ่นมาดูกันนะคะว่าเรือนำจินนะคะนี่จะเขินขนาดไหนนะคะทุกคนฝากทุกคนนะคะเอาคลิปเรือนำจินมาให้หนึ่งกันเยอะๆนะคะทุกคนในโพสต์ของ Facebook นะคะทุกคนมาโพสกันเยอะๆนะคะแล้วก็เจอกันนะคะ EP หน้าสำหรับเมียจะไม่เขิน EP 4 เรือนำจินค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ฝากกด subscribe ก็กดกระดิ่งด้วยนะคะบ๊ายบายเรือYOONMINน่ารักน่าเอ็นดูมากค่ะทุกคน